สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้รับเอฟเฟกต์แมวปั่นถาวรนะคะ มาดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีรับเอฟเฟกต์แบบถาวรกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆเนาะทุกคนก็คือวิธีรับเอฟเฟกต์วาร์ปแมวปั่นนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง วิธีนะคะ ซึ่งวิธีที่หนึ่งนะคะจะเป็น
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
เข้ามา login ครบ สาม วันนะคะ ก็ได้รับเอฟเฟกต์แมวปั่นไปเลยนะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ นี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เนาะ ก็มีเวลาให้ยาวๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือ สิบ วัน login เนี่ย แค่เข้ามา login สาม วันก็ได้ไปแล้วนะคะ เอฟเฟกต์ถาวรง่ายๆเลยอ่ะ แล้วก็จะมีคำถามนะคะว่าสำหรับพี่ถ้าผม login ไม่ทันเนี่ย ผมต้องทำยังไงนะคะอ่ะกดมาตรงนี้เลยจะเป็นแลกโค้ดแมวปั่นตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือใครที่พลาดรอบนี้แล้วเนี่ยก็จะพลาดไปเลยนะ มันคือมันจะแบบโอกาสกลับมาเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีนะคะ ก็แนะนำนะว่าให้รีบทำกิจกรรมตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า มันก็จะคุ้มกว่านะทุกคนสำหรับแมวปั่นคือแจกยกเซิร์ฟจริงๆนะอ่ะก็สำหรับโค้ดนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสองโค้ดเนาะจะเป็นโค้ดผู้เล่นใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นโค้ดที่คนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วก็กรอกโค้ดนี้ไปก็จะได้เอฟเฟกต์ถาวรเลยนะคะ ก็จะมีเป็นแจกฮีโร่ฮีโร่อะไรอย่างนี้ถาวรด้วยเนาะแล้วก็สำหรับผู้เล่นเก่านะคะ ใครที่ไม่ได้เข้า RoV นานๆเนี่ยแล้วกลับเข้ามาเล่นแล้วก็กรอกโค้ดที่เราขึ้นให้นี้นะคะ ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ถาวรเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ถือว่าดีมากนะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะ เอื้อให้จริงๆรอบที่แล้วเนี่ยที่แจกโค้ดไปนะ ก็จะเป็นแบบ พูดว่าไงดี ก็จะเป็นแบบอันเนี้ยทุกคน จะเป็นโค้ดแบบเช่าอ่ะสำหรับผู้เล่นปัจจุบันนะ และวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบ พอดีนะทุกคนมาตรงกิจกรรมเช็คชื่อของ RoV นะคะสำหรับใครที่เข้า RoV ทุกวันนะคะ อย่าลืมมากดรับตาอัญเชิญ เช็คชื่อพิเศษนะคะ นี่ตรงนี้เราก็จะได้ตาอัญเชิญแบบนี้มานะคะอ่ะเดี๋ยว กดเปิดไป ตอนนี้คือเรามีครบหมดแล้วนะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถเลือกรับได้นะ จะมีบิจานอาดูอินซูก้านะคะฮีโร่สามตัวเนาะแล้วก็ skin จะมีเป็นคีล่ากับลิเลียนานะคะ skin ที่แนะนำให้แลกนะคะ แนะนำเป็นลิเลียนาแล้วกันสวยกว่านะคะ เออกดยืนยันไปนะคะ อย่างน้อยก็ได้ลูกแก้วมา ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้ คนคนเล่นละกันสำหรับ RoV นะคะ ก็อย่าลืมมารับกิจกรรมดีๆ จากทาง RoV กันเยอะๆนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ